บอกว่าเป็นรถ ขับเล่น สภาพรถก็ เดิมเดิมเดิมหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ดู สวัสดีครับผม Mos Holiday นะครับพบกับผมอีกแล้วครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็ มีรถมาให้ลอง GPS กันอีกแล้วครับ ดู น้องๆ Leader ใช่ปะวะ Leader วะเออเนี่ย150ซีซี คันนี้ เขาบอกว่าเป็นรถ ขับเล่น ขับซื้อขนมเหมือนเดิมนะ ดู สภาพรถก็ เดิมเดิมเดิมหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ดูอะไรแต่ง สวยๆด้วง น่าจะเป็น รถซิ่ง นิดหนึ่งนะครับผม เราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงดีกว่า เดี๋ยวให้น้องเขามาขับ ให้ดูว่ารถเป็นยังไงนะครับ ไป
A few moments later.
นี่ครับก็วัยรุ่นรอดูกันเยอะนะครับผม นี่ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ เอาละครับแล้วก็จบกันไปนะครับผมกับ Leader 150 cc รถตลาด รถไว้วิ่งตลาดไงก็ขอขอบคุณนะครับผม กับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมกับช่อง Mos Holiday วู้